สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักนกเขานะครับ ผม ครับบ่าวเกศนะครับ เอานกม้าเตะนะครับ ไล่เรือครับ ผมนกต่อนะครับ ผมนี่กับนกต่อนี่กับนกต่อทั้งสองตัวนะครับ นะครับ ผู้ใดมองหานกไปเล่นนะครับ ราคาเบาๆนะครับสองตัวนี้นะครับ ผม นกนิ่งๆนะครับ นกเสียงกลางลงทั้งคู่นะครับ ผม ในเบรกไว้ครับ ผมใจร้ายนะครับ นกแดงตัวนี้นกแดงนะครับ ผม ลายคอแตกนะครับ แตก แตกหนวดแมวบอกครับหรือแตกประมาณไหนนี่นะครับ ตัวนี้ นะครับ ปากเบาทั้งคู่นะครับ ผมปีนนี่ลงกงใหม่ยังบ่ทันได้ลงดีนะครับ ขันเหียกเลยครับ ผมตัวนี้ก็ได้นะครับ ราคานี่มิตรภาพนะครับ มิตรภาพแบบใดที่นะครับ ตัวละสิบใบแดงนะครับ ผมนะครับ นกเขาสองตัวนี่นะครับ ผมนกต่อทั้งคู่นะครับ ผม นะครับ ถ้าเอาสองตัวนี่ก็คือนะครับ ใส่กล่องเดียวนะครับส่งนะครับ ประหยัดราคาส่งนะครับ ผมประหยัดค่าส่งนะครับ การรวมส่งกับทั้งคู่นี่ก็ยี่สิบห้าใบแดงนะครับ ผมนะครับ เพื่ออาจารย์มองหานกไปเล่นนะครับ ผมนะครับ ต่อได้นะครับ จิตใจแน่นทั้งคู่นะครับ ผมนะครับ เบื้องไล่นะครับ ผม ลายแตกขนข้อขึ้นสูงนะครับลายข้อขึ้นสูงแล้วก็ แตกนะครับลายข้อแตกนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ครับ ผม เป็นยังคือต้องแบ่งที่ครับ ผมก็มีหลายโตนะครับ ผมเนาะ ตัวเล่นผมก็มีอยู่นะครับ ผมเพื่ออาจารย์ท่านไหนหรือว่าเซียนนะครับ ท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหานกนะครับ ไปเล่นเนื้อหันฮัดเล่นนกไม้เนี่ยครับ หรืออาจารย์นะครับ ท่านไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่สนใจนะครับ อย่าต้องไปต่อไปแบบว่าต่อแบบบ่คิดนะครับต่อไปเลยสินะครับ ผมเนาะตัวมันดีเขาก็ ต่อแล้วก็เฝ้ามันบ่ครับ ผม ตัวบ่ดีเขาก็ต่อไว้เลยครับ ผมตัวเขา หมายถึงว่านะครับ ตัวเขาบ่แพงนะครับ ตัวมันบ่แม่นตัวรักนะครับ ผม แต่ว่าเขาหมายเฉลยตัวนั้นจังซี่เนาะครับ ผมเขาก็หานกจังซี่แหละครับ ไปแอบไปทิ้งไว้นะครับ ผม ครับหางกลมดีนะครับตัวนี้นะครับ บางคนก็สิถามนะครับ ข้ามหอดตูดบ่นะครับ ผมก็ทายไปเนาะข้ามก็ได้นะครับ นะครับ ผมนะครับ นกสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแดงนะครับ แดง แดงครับผม ปลายคอแตกตัวนี้ก็แดงนะครับ สนับปีกนะครับ นกนิ่งๆทั้งสองตัวนะครับผมนะครับ บ่าวเกศขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ